เอาละค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ สตาร์ทเบิ่งเลย ภายในงานตั้งแต่เริ่มต้นมากคุณนะคะคุณละค่ะสั่งฟังคุณคือสิเป็นแผนนวดแล้วก็ผักมี4ใบเนาะค่ะเราสามารถซื้อได้ เบิ่ง เอาแล้วเจอกันแล้ว <laughs> วันนี้เราจะซนกัน ไปต่อทุกคน
จริงๆแล้วอยากไลฟ์สดมากนะคะ แต่ว่ามันบดได้
เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ามันมีอหยังกันบ้างนะ
หลังจากเข้ามาในงานแล้วนะคะทุกคนก็จะเห็นเนาะทั้งร้านค้าทั้งร้านนวดนะคะผักมีสี่ใบกะหลายหม่องขนาดเนาะซุ่มนี่บ่ต้องถามถึงนะคะหลายขนาดนะคะพี่น้องเฮาก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยกันเนาะบ่แม่นว่าแต่อาหารการกินนะคะอุปกรณ์การใช้งานหรือว่าเสื้อผงเสื้อผ้าก็หลายอีหลีนะคะเป็นคล้ายๆกันกับตลาดนัดบ้านเฮาเลยทุกคน แต่โดนๆก็สิมีเทื่อเนาะค่ะหรือว่าอาทิตย์ละครั้งถ้าผู้ใดย่างหาพ้อก็สิเจอจั่งซี้เนาะค่ะแต่ว่าทางสาวสว่างก็โดนๆได้มาเทื่อคือกันจ้า พี่น้องป้องปายหมู่พวก ต่างฝ่ายต่างเฮ็ดงานเนาะก็นี่มื้อวันหยุดก็จั่งได้พ้อกันทุกคนค่ะ
I'm sorry. โอ้ยโอ้ยมาเจอแม่ค้าคนสวยแล้ว คักบ่บาทนี่หัวหยงบ่บาทเล็กเอ้ย คักบ่ เอาเข้าไป น้ำหามลวกมือเจ้าของนะ
โดยความที่เป็นแม่ค้าเนาะค่ะกะใจเอาไผเอามันนะคะสองมือเต็มๆทุกคนค่ะ ซีซ่าหาหมอเอาเขาคักๆเลยเบิ่ง น้ำก๋วยเตี๋ยวต้มดวกๆเนาะค่ะก็สงสารก็สงสารอยู่นะคะทุกคนคำว่าแม่ค้าเราต้องไปได้ทุกหม้องแล้วก็ตามที่ลูกค้าสั่งเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างเนาะค่ะสิ่งที่เราขายมันก็ต้องออกให้เบิดนี่คือความจริงเนาะเป็นแม่ค้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะทุกคนค่ะการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกก็บ่แม่นว่าง่ายๆเด้อจ้ะเห็นเพิ่นได้ขายดีมื้อใหม่เพิ่นก็อาจสิบ่ได้ขายตลอดก็ได้เนาะค่ะนี่ล่ะคือความต้องเข้าใจหลายๆด้าน เอ้างานมื้อนี้นะคะก็ถือว่าครึกครื้นอีหลีเนาะทั้งหม่องซุมเขาเจ้าจัดไว้ให้เฮาเตรียมตัวนั่งก็มีนะคะหม่องบริการหลายๆด้านก็เยอะแยะเลยล่ะบ่ได้ธรรมดานะคะ แล้วก็ซุ่มน้ำน่ะก็สิเป็นอีกฝั่งถัดไปเนาะสาวสว่างก็บ่ได้ไปถ่ายทำให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันเริ่มเสียงดังแล้วก็คือว่าหมดสิทธิ์แล้วจ้าทำนองนั้นเลยทุกคนค่ะ นี่ก็คือซุ่มหลายๆท่านที่เขาเจ้ามาขายบ่แม่นแค่ว่าผัดทอดนะคะก็มีส้มตอกส้มตำขนอกขนมนมเนยสิ่งที่เฮา อยากจะกินอยากจะได้เนาะค่ะ โดยทั่วไปแล้วเราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็สิได้มาพ้อกันอยู่ในงานไทยนี่ล่ะจ้า เบิ่งไปค่ะ สุขสนุกอีหลีนะคะมื้อนี้แบบสดๆเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าคืองามแท้
โอ้ โห ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะโชคดีนะคะ
ไป
โชคดีใช่ไหม
จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่แวะเข้ามารับชมรับฟังกันเนาะค่ะ ช่วงนี้สาวสว่างก็สิต้องหาข้าวหาน้ำกินแล้วนะคะ ชมกันคราวหน้าเด้อจ้ะ ย่างได้ส่ำนี่ล่ะบ่ไหวแล้วจ้ะทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า
ว้าย เรามาเจอพี่ติ๋ว สวัสดีจ้า คุณแม่ ปะโถ เสียงขาดเลยบาดมาเจอพี่ติ๋วเอง
เก็บตกงานไทยนะคะทุกคน สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ช่วงเวลาที่เราถ่ายทำนี่เสียงเพลงมันดังเกินไป สาวสว่างเลยขอตัดต่อมาแค่นิดเดียวนะคะ ขอให้ทุกคนรับชมมีความสุข และสิ่งที่สำคัญตบท้ายยายจ๋าเงยเติบเหงือบกับเราตรงนี้ละจ้า
โอ้ พี่รวยไหม อ่ะ จบเลยไม่รวย ไม่รวยก็ไม่เอา ไม่รวยก็ไม่เอา โอ้โห ฝรั่งเลือกขนาดนี้เลยเหรอ